คำสั่งจิตจูนกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันขอสั่งจิต ให้จิตวิญญาณของฉัน จูนจิตกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฉันขอเบิกสมบัติ เงินทองจากจักรวาลของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ร่ำรวยไร้ขีดจำกัด จิตวิญญาณของฉันจูนกับความร่ำรวยทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่ตามจำนวนที่ฉันต้องการ อย่างไว้วางใจที่สุด ฉันได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ฉันต้องการ อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลจัดสรรให้ทั้งหมด ง่ายๆ สบายๆ และเข้ามาทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงานของฉันจูนกับความร่ำรวยเสมอ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกพร้อมในการจ่ายเงินให้กับฉันทันที ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และเป็นก้อนใหญ่ ฉันจูนจิตกับจำนวนเงินมหาศาล ความคิดของฉันเป็นความคิดพันล้าน ฉันจูนจิตให้ทุกอย่างมันง่ายดายสำหรับฉัน ฉันจูนจิตให้เงินเข้ามาง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันจูนจิตให้ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้ฉันทันที ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเปิดรับทุกโอกาสด้านการเงิน ฉันเป็นคนร่ำรวยพันล้านแล้ว จิตวิญญาณของฉันคือคนพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจเงินพันล้าน ฉันวางใจในการหาเงิน เก็บเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ชีวิตของฉันจูนกับความร่ำรวยพันล้านเท่านั้น ฉันขอสั่งจิต ให้จิตวิญญาณของฉัน จูนจิตกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฉันขอเบิกสมบัติ เงินทองจากจักรวาลของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ร่ำรวยไร้ขีดจำกัด จิตวิญญาณของฉันจูนกับความร่ำรวยทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่ตามจำนวนที่ฉันต้องการ อย่างไว้วางใจที่สุด ฉันได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ฉันต้องการ อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลจัดสรรให้ทั้งหมด ง่ายๆ สบายๆ และเข้ามาทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงานของฉันจูนกับความร่ำรวยเสมอ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกพร้อมในการจ่ายเงินให้กับฉันทันที ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และเป็นก้อนใหญ่ ฉันจูนจิตกับจำนวนเงินมหาศาล ความคิดของฉันเป็นความคิดพันล้าน ฉันจูนจิตให้ทุกอย่างมันง่ายดายสำหรับฉัน ฉันจูนจิตให้เงินเข้ามาง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันจูนจิตให้ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้ฉันทันที ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเปิดรับทุกโอกาสด้านการเงิน ฉันมีคนร่ำรวยพันล้านแล้ว จิตวิญญาณของฉันคือคนพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจเงินพันล้าน ฉันวางใจในการหาเงิน เก็บเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ชีวิตของฉันจูนกับความร่ำรวยพันล้านเท่านั้น ฉันขอสั่งจิต ให้จิตวิญญาณของฉัน จูนจิตกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฉันขอเบิกสมบัติ เงินทองจากจักรวาลของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ร่ำรวยไร้ขีดจำกัด จิตวิญญาณของฉันจูนกับความร่ำรวยทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่ตามจำนวนที่ฉันต้องการ อย่างไว้วางใจที่สุด ฉันได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ฉันต้องการ อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลจัดสรรให้ทั้งหมด ง่ายๆ สบายๆ และเข้ามาทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงานของฉันจูนกับความร่ำรวยเสมอ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกพร้อมในการจ่ายเงินให้กับฉันทันที ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และเป็นก้อนใหญ่ ฉันจูนจิตกับจำนวนเงินมหาศาล ความคิดของฉันเป็นความคิดพันล้าน ฉันจูนจิตให้ทุกอย่างมันง่ายดายสำหรับฉัน ฉันจูนจิตให้เงินเข้ามาง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันจูนจิตให้ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้ฉันทันที ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเปิดรับทุกโอกาสด้านการเงิน ฉันมีคนร่ำรวยพันล้านแล้ว จิตวิญญาณของฉันคือคนพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจเงินพันล้าน ฉันวางใจในการหาเงิน เก็บเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ชีวิตของฉันจูนกับความร่ำรวยพันล้านเท่านั้น ฉันขอสั่งจิต ให้จิตวิญญาณของฉัน จูนจิตกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฉันขอเบิกสมบัติ เงินทองจากจักรวาลของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ร่ำรวยไร้ขีดจำกัด จิตวิญญาณของฉันจูนกับความร่ำรวยทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่ตามจำนวนที่ฉันต้องการ อย่างไว้วางใจที่สุด ฉันได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ฉันต้องการ อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลจัดสรรให้ทั้งหมด ง่ายๆ สบายๆ และเข้ามาทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงานของฉันจูนกับความร่ำรวยเสมอ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกพร้อมในการจ่ายเงินให้กับฉันทันที ฉันได้รับเงินง่ายๆสบายๆและเป็นก้อนใหญ่ ฉันจูนจิตกับจำนวนเงินมหาศาล ความคิดของฉันเป็นความคิดพันล้าน ฉันจูนจิตให้ทุกอย่างมันง่ายดายสำหรับฉัน ฉันจูนจิตให้เงินเข้ามาง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันจูนจิตให้ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้ฉันทันที ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเปิดรับทุกโอกาสด้านการเงิน ฉันมีคนร่ำรวยพันล้านแล้ว จิตวิญญาณของฉันคือคนพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจเงินพันล้าน ฉันวางใจในการหาเงิน เก็บเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ชีวิตของฉันจูนกับความร่ำรวยพันล้านเท่านั้น ฉันขอสั่งจิต ให้จิตวิญญาณของฉัน จูนจิตกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฉันขอเบิกสมบัติ เงินทองจากจักรวาลของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ร่ำรวยไร้ขีดจำกัด จิตวิญญาณของฉันจูนกับความร่ำรวยทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่ตามจำนวนที่ฉันต้องการ อย่างไว้วางใจที่สุด ฉันได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ฉันต้องการ อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลจัดสรรให้ทั้งหมด ง่ายๆ สบายๆ และเข้ามาทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงานของฉันจูนกับความร่ำรวยเสมอ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกพร้อมในการจ่ายเงินให้กับฉันทันที ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และเป็นก้อนใหญ่ ฉันจูนจิตกับจำนวนเงินมหาศาล ความคิดของฉันเป็นความคิดพันล้าน ฉันจูนจิตให้ทุกอย่างมันง่ายดายสำหรับฉัน ฉันจูนจิตให้เงินเข้ามาง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันจูนจิตให้ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้ฉันทันที ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเปิดรับทุกโอกาสด้านการเงิน ฉันมีคนร่ำรวยพันล้านแล้ว จิตวิญญาณของฉันคือคนพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจเงินพันล้าน ฉันวางใจในการหาเงิน เก็บเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ชีวิตของฉันจูนกับความร่ำรวยพันล้านเท่านั้น ฉันขอสั่งจิต ให้จิตวิญญาณของฉัน จูนจิตกับความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ฉันขอเบิกสมบัติ เงินทองจากจักรวาลของฉัน ฉันอาศัยอยู่ในจักรวาลที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ร่ำรวยไร้ขีดจำกัด จิตวิญญาณของฉันจูนกับความร่ำรวยทุกวัน ฉันได้เงินก้อนใหญ่ตามจำนวนที่ฉันต้องการ อย่างไว้วางใจที่สุด ฉันได้ทรัพย์สินเงินทองตามที่ฉันต้องการ อะไรก็ตามที่ฉันปรารถนา จักรวาลจัดสรรให้ทั้งหมด ง่ายๆ สบายๆ และเข้ามาทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน พลังงานของฉันจูนกับความร่ำรวยเสมอ ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานสูง ฉันดึงดูดเงินก้อนใหญ่อย่างง่ายดายทุกวัน ลูกค้าทั่วโลกพร้อมในการจ่ายเงินให้กับฉันทันที ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และเป็นก้อนใหญ่ ฉันจูนจิตกับจำนวนเงินมหาศาล ความคิดของฉันเป็นความคิดพันล้าน ฉันจูนจิตให้ทุกอย่างมันง่ายดายสำหรับฉัน ฉันจูนจิตให้เงินเข้ามาง่ายๆอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด ฉันจูนจิตให้ลูกค้าตัดสินใจโอนเงินให้ฉันทันที ฉันเปิดรับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทางจริงๆ ฉันเปิดรับทุกโอกาสด้านการเงิน ฉันมีคนร่ำรวยพันล้านแล้ว จิตวิญญาณของฉันคือคนพันล้านเรียบร้อยแล้ว ฉันวางใจเงินพันล้าน ฉันวางใจในการหาเงิน เก็บเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ชีวิตของฉันจูนกับความร่ำรวยพันล้านเท่านั้น